สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่ผม MR. R วันนี้อยู่ในเกม Sleepless Kevin นั่นเองนะ ไป play let's go โอเค ฉันต้องไปนอนแล้ว ไปนอนบนเตียง ใช่ หลังจากทำงานมันเหน็ดเหนื่อย ถึงเวลาไปนอนสักทีนะ บ้านก็มืดเหลือเกิน โอเค เตียงที่นุ่ม นอนดีกว่า ฉันยังไม่ได้กินยาเลย โอเค ไปกินยา ก็เนื้อหาเกมก็ประมาณแบบตัวละครเราเป็นเควินนะ แล้วก็ นอนไม่หลับ ใช่ นอนไม่หลับ มันเปิดไฟ อ๋อนี่ไง ก็ว่ามันเปิดไฟได้นี่หว่า โอเค ไปกินยากันเถอะ กินยากันเถอะ กินตรงไหนไม่กิน กินห้องน้ำ คือผมอัดมาแล้วรอบหนึ่งเว้ย แต่มันกระตุก <laughs> ไม่รู้รอบนี้กระตุกหรือเปล่า โอเค ได้เวลาไปนอนแล้ว เกมนี้จัดอยู่ในเกม Horror นะ ใครกลัวก็ผ่านไป แต่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วย <laughs> Sleeping ได้นอนสักที ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยในวันนี้ โอเค แต่เพื่อน มึงควรจะกิน แบบรวดเดียวไปเลย ไม่ใช่มาลุกอย่างนี้ โอเค กินเสร็จแล้ว นอนต่อ ก็สำหรับซับที่มันขึ้นมานะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นซับไทยให้ โอเคนะ ใครมันมาเคาะประตูตอนดึกวะเนี่ย แหมม ส่งของก็ส่งให้ถูกเวลาหน่อย หรือว่ามันมาเคาะเล่นๆวะ เนี่ย มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย What แล้วใครมันเปิดทีวีวะ ปิดไฟ ปิดไฟด้วย What ผีโซฟา ผีโซฟา มาได้ไงเนี่ย โอเค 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 หวังว่าจะได้นอนสักทีนะ อ่ะใครมันเปิดทีวีวะเนี่ย แม่มเอ้ย เฮ้ยมันเปิดทีวีวะ ฮะคนจะหลับจะนอนต้องเปิดอะไรเนี่ยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร What เสียงทีวีเปลี่ยนช่อง โอ้ โอ้โห เฮ้ยใครวิ่ง โอ้ มันกระซิบข้างหูกูเลย ไม่ได้แล้วฉันต้องไปนอนแล้ว จบเรื่องบ้าๆนี้สักทีนอน เตียงอันนุ่ม What โอ้ ไอเวนไงกูไปปรับอะไรเนี่ย เอ้ยนอ ไม่ทำทีละอย่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ทำรวดเดียวเลยว่ามาทำทีละอย่างเพื่ออะไร ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ้าว มึงตกทะลุพื้นบ้านกูเลยเหรอแล้วอะไรเนี่ยมึงมาทาสีทำไมเนี่ยเฮ้ย แล้วเมื่อกี้ใครวะรูเมทเหรอ มึงมาได้ไงเนี่ย มึงมาแล้วมึงก็ตกพื้นตายเนี่ยนะ โหอนาถแท้ว่ะ รูเมทกูอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้กระตุก มันโหลดแมปเหรอ พี่วีน มันไปไหนกันเอา ห้องนี้ไหมห้องนี้แม่งไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เหยียบ โอ้ what โอ้ โอ้มันวิ่งมา what อันนี้อะไรผีเครื่องดูดฝุ่นโว้วไอตัวเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะที่มันตกลงมา แล้วเรามาอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งผีเครื่องดูดฝุ่นเอาวะเอา เหมือนว่าเรามาอยู่ในมิติสักมิติหนึ่ง ที่มีคนเปิดทีวีทิ้งไว้ ใครมันเปิดดูอะไรวะเนี่ย โอ้ยเควินเองนี่มัน น่าสงสารจริงเลย เดินมั่วๆไปก่อนแล้วกันเพื่อจะเจอทางที่ถูกต้อง อันนี้อะไรวะเนี่ย ใครมาเต้นตรงนี้วะ เอ้าเราก็หาย อะไรวะเนี่ย โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม เปิดไม่ได้ โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนสถานที่ อันนี้มันเควินไม่ใช่เหรอวะ ตอนเห็นหน้าปกอะโอเคเราว่าเราไปกันดีกว่านะ ทำไมกูเป็นชาว อันนี้เนี่ยผีชาวร็อกอะ ผีชาวร็อก <laughs> เออเว้ย คนก็สรรหาเนาะ โอเค ก็อ้าวกำแพงหาย ทีวีกูก็ซ่าเหมือนเดิมไม่มีสัญญาณ โอเค น่าจะถึงเวลานอนแล้วนะ ว่านอนดีกว่าหลังจากผ่านเรื่องเลวร้ายมา โอ้ อย่าตื่นอีกนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เสียงนกกระจิบ เช้าที่สดใสมัน